ให้ที่ดอกเลย กูสิว่า
วันนี้
เอากูบ่เอาพอดอกกูบ่เอาดอก
เพิ่นสิขอขมาคำหมู่บ้านนี่โอ้ยหันก้นหันดากให้เวลา
หันก้นหันดากนั่นล่ะ
เวลาฟ้อนเพิ่นว่า อืมเพิ่นก็เลยสิขอขมา น้อยๆอืมให้ บ่ให้ทักท้วงเพิ่น นะครับ บวงสรวงนี่เพิ่นเจตนาตั้งใจรำถวาย
ลำเพิ่นลำบัดหันอันนี้ใส่เพิ่นหันหลังใส่เพิ่น
อืมเพิ่น บัด บัดนี้เพิ่นก็ไปเข้าฝัน
เออไปเข้าฝันว่าจังไดจังผ่อนหันหลังใส่เพิ่นว่า
อืม เออ
กูสิเห็นมีหยังแม่นบ่
เออ
กูสิเห็นเป็นหยังติ
ก็สิมาขอขมาเพิ่นเออ
เออ อ๋อคนหลังก็สิ
อยากให้กู
เออ
มาล่ำมาล่ำ
หูกูเห็นเป็นหยังจังต้องหัน
มาล่ำ มาล่ำให้ใหม่อยู่
เออมาลำให้ใหม่อยู่อืม
อืมแต่บ่ได้แต่งชุดดอก
แต่บ่ได้แต่งสูท
อืม
อืม ถือนี่ละถือว่าเออ
ถือบ่ถือก็สิล่ำให้ใหม่
ลำอยู่ลำอยู่เออ
ผมเพิ่นอยากเบิ่งเพิ่นอยากเบิ่งอยู่แต่ว่าเพิ่นอยากให้หันหน้ามาให้เพิ่นเพิ่นจะเบิ่ง
อืม หันหน้าใส่ให้เพิ่น
สิเบิ่งคักๆเพิ่นว่า
อืม
อืม
เออเราบ่เป็นหยังดอกนุ่งสูทไหมมาสินไหมมากันแล้ว
อืม
ได้ล่ะจุดได้ยัง บ่ต้องไปจุดตัวของตัว
ตัวแทนนะตัวแทน เพิ่นเมียผู้ใหญ่เพิ่นฝัน โอ้ยมันน่ะคือยังหันหลังให้ให้พ่อให้ให้ย่าเนาะเพิ่นน่ะเพิ่นฝันเพิ่นฝันเพิ่นบ่สบายใจก็เลย เอ่อมาจุดธูปขอขมานะครับไปจุดธูปขอขมาเพิ่นอยากเห็น อยากเห็นข้างหน้านะแต่ว่าเวลาล่ำนี่ล่ำล่ำอยากล่ำถวายเพิ่นแต่ว่าล่ำให้ท่านผู้ชมฟังให้ผู้ชมเบิ่งนะครับ เจ๋งๆตัวใดมื้อนี้
เก่งๆอะละตัวได้ได้ละ
ได้แล้ว ได้หยังล่ะ
โอ้ย
เฮ้ยเอาบอกแน่
เจ้ามากเอ้ย
บอกหยังเจ๋งๆเนี่ย
ได้
ตัวใด
โอ้ยสิบอกตัวใดน้อจังสิโอ้ยตัวนี้ละ
เออ
ตัวเพิ่นได้นี่ละ
บ่ เออเก้าสี่ศูนย์เจ็ดว่านะ
ศูนย์เก้าสี่ศูนย์เจ็ดนี่ละเอาเด้อพี่น้องเอื
อ มเบิ่ง้แต่แมทเบิ่งแต่แมทเพิ่นใส่นี่ก็ฮู้แล้ว
ยเก่งๆเด้อ อืมเบิ่งแต่ว่ายันบ่เห็นปากเนาะยันเพิ่นว่าบ่เก่ง
อ่าๆ
ย่านชาวโลกว่าบ่เก่งเนาะ
เออโอ้อ่ะเดี๋ยวสักครู่นะครับสิพาเพิ่นกล่าว
ตั้งนะโมสามจบพร้อมกัน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นาคิโย
นาคิโย
นาคาโย
นาคาโย
สัพพัง
สัพพัง
อปราทัง
อปราทัง
ขมะทะเมพันเต
ธรรมเมพันเต
อุกาสะ
อุกาสะ
ขมามิพันเต
มามิพันเต
อิทังเม
อิทังเม
นาคา
นาคา
นาคินัง
นาคีนัง
โหตุ
โหตุ
สุขิตา
สุขิตา
โหตุ
โหตุ
นาคินัง
นาคีนัง
นาคาโย
นาคาโย
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้านางสุมาลีสมดีนาง
สร้าง
ขอขอขมา
เอา มาเองเลย
ลูกหลาน
มาทางนี้
อ้าว เพิ่นว่าต่อ
บ่ได้หันหน้าใส่ให้เขาไปถึงการเกิดใหม่ใหญ่รุ่น
ขอให้ขอเอา
ขอโทษขออภัยเด้อเจ้าเอ้ยผิดพลาดอันใดอย่าถือสมถือสาเด้อ
เด้อเด้อโหสิกรรมให้แล้วก็ให้โชคให้ลาภเด้อวันที่หนึ่งนี่ปิ๊งปิ๊ง
เออ
เจ๋งเจ๋งแล้วเฮงเฮง
ขอสิบกันตาให้การเด้อเด้อเสียงดังปังปังเด้อเนี่ยเอ้ย
สีต่อสีเดละ สุขภาพแข็งแรง
สาธุสาธุสาธุ
ไปบุญบารมีปกป้องคุ้มครองบ้านเมืองให้อยู่เย็นเป็นสุข
อันนี้ให้ตัวนี้จุดก่อนนี่ดอกไงนี่
ดอกใหญ่ให้ให้จุดดอกใหญ่ก่อน <laughs> ให้จุดดอกใหญ่ก่อน
ดอกไงก่อนอ้าว มาเด้อแม่มาเด้อ
อืม
มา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 
มามา
สาธุเด้อ
อืม สิมาล่ำให้อยู่ดอก
ยกโทษโปรดอโหสิกรรมให้ลูกให้หลาน
อืม
ถามแล้วว่า
เพิ่นไปเข้าฝัน
ให้ลูกหลานอยู่สมกินเย็นให้ลูกหลานรวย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 เงินไหลมา
เออ
ขอโทษขอขออภัยลูกหลานเฮ็ดผิดอันใดก็ขอขมาลาโทษเด้อ
รวยๆเด้อบัดนี้เด้อ
ที่ตะวันแต่พรหันหลังใส่จริงอยู่
หลานหลาน
อย่าสิถือโทษโกรธพิษให้แก่
อืม
สมถือสาเด้อ
พวกข้าพเจ้าขอให้แก่หมู่ลูกหมู่หลานที่พร สาธุสาธุ
ขอโทษขออภัยลูกหลานเนาะมือวันที่สองเฮ้อลูกโศกใหญ่น่ะสิมาฟ้อนอีก
อืม มาฟ้อนถูกบ่ถูกก็สิมาฟ้อนให้เบิ่งอยู่ดอก
มาฟ้อนเออให้เพิ่นมาอยู่ดอกเออถูกแม่
อืม <laughs> ถูกแหมแม่นบ่ถูกแหมโอ้
แม่
ต้องถูกต้องถูก เพิ่นให้แล้วต้องถูก
ต้องถูก
อืม
เอาลุกขึ้นจะพอนางอีมันสิโดนลุกขึ้นก็ซะ
อืม
นั่งลงให้มันโดน
สิบ่กราบสิต้อง
กราบระว่าง
นั่งนี่ก็เย็นดีแล้วเหรอห่มนี่
เออเนาะ เย็นดีอยู่แล้วหม้องนั้นเนาะอืมเอา เอาเพิ่นแหน่เด้อเพื่อถูกนั่น ซอยเพิ่นแหน่จักใบ <laughs> อันนี้เพิ่นหลังจากที่ อ่าเพิ่นได้ อ่าบวงสรวงมื้อบวงสรวงเนี่ยเพิ่นอ่าเจ้าภาพเจ้าภาพของของชาวบ้านก็คือ บ้านโคกสะอาดนะครับตำบลสนมอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์บวงสรวงในวันที่ยี่สิบเก้าที่ผ่านมานะครับ อ่าชาวบ้านก็มีด้วยความปรารถนาดีเพิ่นก็อยากร่ำอยากร่ำถวายพ่อปู่แม่ย่านะครับ
มีบ่ศูนย์เจ็ดลาง
สาม ประมาณสิบ สิบกว่าคนเนาะสิบกว่าคนสิบสองชีวิตนะครับสิบสองชีวิต
อันถ้าศูนย์เจ็ดมีซื้อเพิ่นแน่เพิ่นได้ลางนั่น
เพิ่นก็ หันแต่ชุดแรกช่วงเพลงแรกนี่เพิ่นหันหน้าเข้าอยู่แต่ เอ่อเพลงที่สองเนี่ยเพิ่นหันหลังให้นะครับ หลังจากที่รำถวายเสร็จเรียบร้อยเมื่อคืนเนาะเมื่อคืนเนี่ย แม่ผู้ใหญ่แม่ผู้ใหญ่ครับแม่ผู้ใหญ่เนี่ย เมียเมียนะครับเมียผู้ใหญ่ละเอาแต่ว่าเมียผู้ใหญ่เนี่ยเพิ่นก็ฝัน ฝันว่าเอ่อปู่กับย่านี่ ไปหาไปบอกว่าโอ้คือยังหันหลัง เวลารำก็ยังหันหลังให้เนาะเพิ่นว่าคือเพิ่นอยากเห็นหน้า อยากเห็นหน้าผู้ถูกทุกคนที่เพิ่นรำถวายนะครับ แต่ด้วยความเจตนาเนี่ยคือหันที่หันหลังให้พ่อปู่แม่ย่าเนี่ยเพิ่น รำหันหลังไปข้างหน้าให้ท่านผู้ชมเบิ่งแต่ นะผู้แม่ย่าพ่อปู่แม่ย่าเพิ่นอยากเห็นนะอยากเห็นนะการรำของชาวบ้านแม้จะ แม้จะบ่แม่นเพลงของเพิ่นก็ตามนะครับแต่เพิ่นแต่เพิ่นอยากให้ลูกให้หลานอยากเห็นอยากเห็นลูกหลานที่เพิ่นมีเจตนาดีรำถวายนะครับ เพิ่นก็เลยมื้อนี้ก็เลย มาขอขมาลาโทษสิ่งที่ลูกหลานนะครับในการรำเนี่ยหันหลังให้บ่มีเจตนานะครับบ่มีเจตนาลบหลู่แต่อย่างใดนะครับเพิ่นว่าสิสิพากันออกมารำถวายอยู่นะครับมารำถวายอยู่นะครับ นะ อ่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ
ที่
อืม
ที่เคยถือขายถือเคยถือบ่ล่ะ
ปีที่แล้วก็ถือของงวดนี้
อืม
ปีที่แล้วผมจำได้
ตัวเอากันนี่ บ่เข้าบ้านได้ค่ะมันเข้าข่าวสองบาท
อ้าวขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมครับตัวเลขนี่บ่มีเลยครับ <laughs> อ่าทางคุณเพิ่นเห็นหยังเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งกันครับ
หกเก้าเขาถ่ายอยู่ได้
อืม เอาไปจังสันเลยก็ได้ บ่เป็นหยังได้อยู่ได้อยู่ แต่ว่าเอาแก้วแก้วว่าก็ต้องเอามาให้คืนอันนี้ของสิ่งเป็นมงคลเพราะว่าธูปเทียนอยู่ในพิธีกรรมนะครับผ่านพิธีกรรมสิ่งศักดิ์สิทธิ์มานะครับ เอาไปไปแล้วเอาไปบูชานะครับให้เป็นมีโชคมีลาภนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลในสายนาคีนาคาทั้งหลายทั้งเจ็ดตระกูลสามตระกูล นะครับ อืมเก้าพระองค์นะครับ เป็นจะมีความเชื่อนะครับ ขี้ธูปขี้เทียนจริงๆเนี่ย ที่อยู่ในพิธีเป็นมงคลทั้งนั้นนะครับ นะชาวบ้านเพิ่นก็ได้เอาธูปเทียนไปไปไปบูชาต่อนะครับ อืมเนี่ยเพิ่นเอาไปละขี้ชงขี้เทียนบ่เหลือเด้อครับเทียนที่จุดเมื่อวานเนี่ยพากันจุดเมื่อวานเพิ่นก็เอาไปเอาไปบูชานะเอาไปบูชาครับ อืม วันนี้ก็ลุล่วงนะครับ ขอบคุณ สนมนิวทุกท่านทุกคนนะครับที่ได้ร่วมด้วยช่วยกันจนงานภารกิจสำเร็จนะครับสำเร็จไปด้วยไปได้ด้วยดี เดี๋ยวจะขอบคุณทีหลังนะครับทำคลิปขอบคุณทีหลัง แต่ว่าวันนี้นะครับก็ได้มาถ่ายทำมาเก็บทำความสะอาดพื้นที่แล้วก็ นางรำทั้งหลายนะครับที่นำโดยเมียผู้ใหญ่บ้านนะครับเมื่อคืนเนี่ยได้ฝันนะฮะได้ฝันตามที่ผมได้กล่าวไว้ก็มาขอขมากรรมมาขอขมาโทษนะครับพ่อกับพ่อปู่แม่ย่าด้วยนะครับที่ลูกหลานที่หันหลังให้ตอนล่ำนะครับเดี๋ยวจะมาล่ำถวายแบบให้เห็นหน้าเลยนะครับเนาะให้เห็นหน้าด้วยนะพอพอปู่แม่แดงแม่ย่าบ่ได้ได้บ่ได้โกรธหรอกเพียงแต่ว่าอยากให้หลานลูกหลานที่ล่ำถวายเนี่ยหันหน้ามาคักๆแน่เพิ่นว่าเออ <laughs> ทางทางเมียผู้ใหญ่บ้านเพิ่นว่าเพิ่นสิมาล่ำใหม่อยู่หันหันหน้าอย่างเดียวเลยหันหน้าให้พ่อปู่แม่ย่าเบิ่งคักๆอยู่นะครับอ่ะขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับฝากกด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนสนมนิววาไรตี้ด้วยนะครับขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้มีโชคทุกท่านทุกคนสาธุสาธุสาธุบารมีเกิดแก่ทุกท่านทุกคนนะครับ
หลานหลานเห็นหล่อนเพิ่นจะได้มาพอมาพบ